โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องเม่ในเกม LINE Rangers นะ วันนี้ก็มาอยู่กับ ID หลักนะครับผมทุกคน โดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมา อัพเจ้าเดนจิ ขึ้นร่าง Hyper Max กันนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเข้าเรื่องเลยนี่นะครับทุกคน ผมเพิ่งสุ่มมาได้เลยนะสำหรับเจ้าเดนจิเนี่ย สุ่มได้ประมาณ 5 ตัวสุดท้าย จากที่บอกไป ในคลิปป้ายเหลืองนะ ก็คือสุ่มได้ตอนตั๋วที่ร้อย เท่าไหร่ไม่รู้อะ175มั้งเนี่ย สุ่มไป 35 รอบ คือสุ่มไปเยอะมาก งัดทุกอย่างที่มี ก็มาออกตั๋วท้ายนะ ทุกคนก็เชื่อมั่นนะ อย่าเพิ่งละทิ้งความหวังกับตั๋วสุดท้ายนะทุกคนนะ โอเค ก็จะมาอัพน้อง <coughs> ขึ้นร่างแม็กกันเลยนะ โทษทีนะทุกคนพอดีว่า อาจจะเสียงแหบนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมป่วยนะ ก็เจ็บคอนิดเดียว นิดเดียวไม่เป็นไรมากนะ โอเค เดี๋ยว เรามาอัพกันเลยเนาะ ส่วน จุติเดี๋ยวผมไปหาเอา โอเคไป เรามาเริ่มลำกันเลยละกันนะ โดยกบผมเนี่ยเตรียมมา 20 ตัวพอดีเป๊ะเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะยัดน้องให้เป็นร่างแม็กกันนะ โดยวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นวันอัพตัวนะ ผมก็จะใช้ทรัพยากรเยอะนิดนึง แต่ น่าจะมีพออัพให้ถึงร่างแม็กนะ โอเค ไปยัดกันเลย โดยตัวเดนจีเนี่ยก็จะเป็นสายพลังธาตุน้ำเนาะ ที่มี skill จุดเด่นเลยเนี่ยคือการกระโดดข้าม ไปยังกองทัพศัตรูนะ แล้วก็มี combo เพิ่มแร่พันธุ์นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น combo ที่ เป็นแบบว่า meta ในตอนนี้นะ ก็มันก็จะอยู่คู่กับหยุด 5 นี่แหละ เป็น combo คู่กัน คือแบบพอหยุด 5 บูมก็แร่พันธุ์ก็จะ drop ลง ประมาณเนี้ย พอแร่พันธุ์ ติดดีก็อาจจะสู้หยุด 5 ได้อะไรประมาณนี้นะ แต่ combo ที่ดีที่สุดเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหยุด 5 นะ เพราะว่ามันไม่มีทางแก้ได้เลยตอนนี้ ยกเว้นต่อต้านหยุด 5 เนาะ ซึ่งตอนนี้ตัวมันค่อนข้างออกมาน้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการใส่กบเนาะ ยัดไปเลยนะ ผมให้น้องเนี่ยร่าง 240 แม็กนะครับ <coughs> โดยผมเนี่ยจะยัดเป็นกบ 9 ดาวไปเลยนะ เดี๋ยวหาใหม่ก็ได้นะ เดี๋ยวมันก็แจก เกมนี้ใจดีอยู่แล้วนะ เอาเป็นกบ 8 บ้างเนี้ย โอเค ไป เรียบร้อยครับผมสำหรับเดนจิ ชื่อว่าอะไรอะโอ้โห ชื่ออย่างยาว นักล่าอะไรอะหน่วยนักล่าปีศาจแผนก4ก็ feel แบบว่า อารมณ์แบบนักล่าปีศาจเหมือนจูจูสุไคเซนแต่ไม่ได้ใช้อาคมอะไรประมาณนี้ นะ ก็เป็นหน่วยเขาเหมือนอะไรอะบูเอ็กโซซิสปะ ประมาณนั้นปะ ก็เอาน้องใส่ทีม B เลยนะ เรามาดูข้างนอกกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะผมสำหรับเดนจินะ หล่อเท่จัดเนี่ย หล่อเกิน โอเค เดี๋ยวเราจะมาสลับเป็นร่าง hyper เนาะเดี๋ยวผมไปหาจุติแป๊บหนึ่งนะทุกคน ก็ไปหาจากกิวนั่นแหละแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะ โอเคทุกคนผมไปหาจุติมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เรามาอัพ น้องเดนจิเป็นร่าง hyper max กันดีกว่า ตอนนี้อัดอยู่ปะวะ โอเคอัดอยู่เนาะ เรียบร้อยครับผมเดนจินักล่าปีศาจ นี่โอ้โหทีมโคตรสวยอะทุกคนทีมแม่งสวยจัด คือแบบ hyper วิงวิงอะ สวยเกิน โอเคมา เดี๋ยวเรามาอ่าน status ของน้องกันสักหน่อยนะ ก็เป็นสายพลังธาตุน้ำเนาะ skill เป็นการ เคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูยกเลิกอมตะต่อเนื่องกระเด็นถอยหลังและสร้างความเสียหาย 4,000% ลงในพื้นที่นะ เป็นการย่ำกระหม่อมนั่นเองนะ cooldown skill นี้เนี่ยอยู่ที่ 4 วินาทีเลยนะโคตรเร็วเลย คือแบบโดดแล้วโดดอีกโดดแล้วโดดอีกอ่ะ แล้วก็ skill ที่2เนี่ยจะเป็น skill buff นะไม่ได้ครับ ก็จะเป็นการสร้าง barrier ในพื้นที่แล้วก็เพิ่มเกราะเลือดนะครับ 500% นะ ส่วน combo กลุ่มเชนซอแมนเนี่ยก็จะได้รับ เพิ่มพลังชีวิตนะ ถ้าเราติดตั้งเชนซอแมน แชมเปี้ยนทุยไม่ใช่แชมเปี้ยน Ranger เชนซอแมน2ตัวขึ้นไปในทีมนะครับผมมันก็จะ buff link เลือดกันนะ ต่อไปก็เป็น combo เพิ่มแร่พันธุ์นะผมในความสามารถ hyper นะครับผม แร่เนี่ย ปกติ ร่าง hyper เนี่ยจะอยู่ที่ 2040 เนาะผมก็ใส่ลดแร่มาจุดหนึ่งนะเป็นจุดใหญ่ ใส่แค่แล้วก็ใส่อีกจุดหนึ่ง ประมาณนี้ก็จะเหลือแร่1,000นะในเกมเนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับผมหมายถึงไม่ใช่ในเกมสิ หมดเดือนเนี่ยก็จะเยอะกว่านี้อีกหน่อย 30% อ่ะ ก็ลองไปคำนวณเอานะ ก็ผมก็รอหมดเดือนอ่ะค่อยไอ้นี่ ส่วนเกียร์ที่ใส่นะก็จะใส่เป็นประมาณนี้นะผมคาถาเวท คาถาผู้พิเศษคริสต์มาสแล้วก็ รองเท้าเลียวนาร์ดหลบต้านพลังชีวิตนะผมแล้วก็ option 4เป็น ลดแร่เนาะแล้วก็สุดท้ายเป็นเข็มขัดอมตะเพื่อเอาลดแร่สุดๆเลยนะครับผม status ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็คือหลบ50ต้าน100เนาะ แล้วก็พลังชีวิตเนี่ย2จุดนะครับผมเลือดก็อยู่ที่ประมาณ150ล้านนะ ก็ใช่ปะวะพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านอยู่ที่ประมาณ150ล้าน กับพลังชีวิตนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดสอบความถึกกันสักหน่อยละกันนะในด่าน 444 ละกัน ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะถึกขนาดไหนนะสำหรับเจ้าเดนจิเนี่ย ก็เดี๋ยวไปลองทดสอบดู ช่องเราเนี่ยก็จะไม่มีการทดสอบแบบว่า จะไม่มีการทดสอบแบบ 1v1 เนาะเพราะว่ารหัสผมก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก ก็เลยทำทดสอบแบบ 1v1 ให้ทุกคนดูไม่ได้เนาะ ก็จะทำได้แต่ทดสอบแบบในด่านอย่างเงี้ย ก็ขออภัยด้วยในความไม่สะดวกนะครับผม เราจะไปด่าน 444 เลยนะ ดูว่ามันจะถึกสักแค่ไหนนะครับผมสำหรับเจ้าเดนจิ แร่ในเกมก็500นะ อู้แลกยังอะ ปรับต่ำเลย อุ้ยเผลอปล่อยอีกตัวหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่อ่ะประมาณนี้ ดูว่ายืนนานไหม ก็นานอยู่นะทุกคน สายพลังอ่ะ ก็ถือว่านานใช้ได้นะครับผม โอเคนานอยู่นานอยู่ เดี๋ยวเราไป PVP กันสักหน่อยดีกว่าเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นตัวสายพลังอ่ะ ก็ไม่ต้องมา test damage หรอกเพราะว่ามันเป็นตัวยืนอะเนาะ โอเคมาดูกันที่ PVP นะตอนนี้ผมอยู่ที่ลีกเพชร3นะครับทุกคน มาดูกันนะว่าน้องเนี่ยจะพาผมขึ้น rank ได้หรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องรีหาทีมที่พอที่จะพอฟัดพอเหวี่ยงหน่อยนะ โอ้ ทีมนี้ โอ้บอสมืดไม่มี damage เหรอ แต่มีไอบอลว่ะแม่งเสียวไอบอลจี๊บก่ายเลยนะทุกคนนะ ไม่มี โดนน้อยมากโดนมีแค่ชิ้นเดียวเองปะ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับผม ผมเนี่ยจะเอาเดนจิไว้ทีม1เลยนะแล้วก็เอากินไว้ทีม2นะผมเพื่อเข้า combo ยืนใกล้เนาะ แต่ยังไงเนี่ยเดนจิมันก็กระโดดไปหาฝั่งตรงข้ามอยู่ดีทำให้มันยิงข้ามกลุ่มหลังเราอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเดนจิเนี่ยมันดีต่อทีมเราหรือเปล่านะแต่ก็มาลองดูกันก่อนละกัน สำหรับเจ้าเดนจินะเนี่ยเราก็จะปล่อยให้ ฝ่ายตรงข้ามดันมาเนาะ อ่ะ combo ล้างบางไปอีกสักหน่อย ไป ดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่า เดนจิกระโดดข้ามนะครับ กระโดดข้ามคู่กับเอเลนเยเกอร์ เอเลนสเยเก้ โอ้แต่ตอนนี้เราโดนย่ำกระหม่อมครับ เอาไปก่อน พัดมาพัดกลับเนาะ แล้วก็ส่งกินไป ไหวปะวะทุกคน ทรงแม่งเหมือนไม่ไหวว่ะ มา ขอยัดเมม โอ้ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริง โดนย้ำ โดนย้ำด้วยพายุหิมะเรียบร้อยแตก โหไม่ไหวว่ะทุกคน เจอพลังสายพลัง3ตัวทีมนู้น มันอัดหน้าบ้านเราอะนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ไว้ก่อนเลยไอเนี่ย บอสมืดโดนล็อกโดน ไม่มี โอ้ คาอุระแม็ก ไหวปะวะทุกคนลองดูไหม ผมว่าเราก็พอๆกันนะ2ตัวเนี้ยวัดเวทได้อยู่มา เดี๋ยวผมขออนุญาตเมมนิดนึง นะครับผม มาดูกันว่าเดนจิมันจะช่วยทีมเราได้มากหรือน้อยสักแค่ไหนนะครับผม คอมโบล้างบางไปก่อน โดนเพิ่มพันรัวๆเลยว่ะทุกคน เพิ่มพันติดดีมากอะ หรือเป็นเพราะว่าเดนจิมันสแปมมาบ่อยวะทุกคน โอ้โหแล้วดูเขาปล่อยตัวดิ เกิน บอทโหดปะเนี่ย ผมว่าบอทโหดว่ะ ผมว่าบอทโหดแล้วทุกคน ดูดิเพิ่มแร่พันธุ์ติดดีเกินว่ะ ดูครับเดนจิเราไม่ได้ยืนเลยนะ ผัดกันปล่อยไปนะ กระโดดย่ำกระหม่อม กินสตันโดนเซนคูผัก เฮ้ยพลิกได้พลิกได้อยู่พลิกได้อยู่ พลิกได้อยู่เอ้ย ทำไมทรงเหมือนจะพลิกได้แต่มันพลิกไม่ได้วะ กระโดดย่ำกระหม่อมไป โอ้โห ไปไปไป ยื้อยุดฉุดกระชากนะทุกคนตอนนี้ เพิ่มแร่พันธุ์นี่คือติดดีจัดเลย โอ้โหแล้วดูดิทีมผมแม่งโดนแร่พันรัวๆชีองโดนหยุดห้ารัวๆแต่โอ้โหสตันสวยจัด สล็อตบอกเลยของดี ของดีไทยแลนด์ ศึกนี้มันยิ่งนานยิ่งนัก อาจจะดูเหมือนสร้างกองทัพได้ไม่เยอะนะแต่ผมเปิดกราฟิกต่ำนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดกราฟิกสูงให้ดู เบิ้ม บอกเลยว่าสร้างกองทัพกันแบบเบิ้มเบิ้ม ตอนนี้เดนจีผมก็ยืนพอได้อยู่นะแต่ว่าส่วนใหญ่จะโดน stun นะ คือแบบโดน stun ง่ายมากโอ้โหกระโดดไปนี่ละ โอเคชนะได้อยู่นะครับผม สำหรับตานี้นะขึ้น hurry up แล้วเรียบร้อยจบ พอวัด weight ได้อยู่นะเดนจีก็ยืนแบบยืนเยอะอยู่อะดูดิ ยืนพอได้แต่แร่มันเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเยอะไปนิดนึงนะ ไม่ค่อยคุ้มกับการที่ต้อง ใช้สักเท่าไหร่สำหรับเดนจีนะ collabo เนี้ย ผมคิดว่านะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ถึงแม้จะเป็น combo เพิ่มแร่พันธุ์มันเก่งแหละถ้ามันไม่มี combo แร่พันธุ์นะผมว่าไม่มีใครใช้หรอก กับพรสวรรค์อะ บอกเลยไม่มีใครใช้เลยนะ collabo เนี่ย แต่ผมเปิดเพราะว่ามีเพิ่มแร่พันธุ์ไง โหถ้าไม่มีเพิ่มแร่พันธุ์นะโอ้โหไปไกลๆเลยอะ โอเคทุกคนไม่ต้องตัดภาพแล้ว เจอเลยพอดีเลย ก็บาวล็อกแม็กนะแต่ไม่มีโดน บอสมีโดนเนาะ บิน2ตัวนะครับผมต้องเอากันบินไปซึ่งการบินผมก็ไม่ได้เก่งอะไร โอเคมา เดี๋ยวเอากันบินไปก่อนนะ โอเคไป ขึ้นมาบัฟหน้าป้อมกันไปก่อนนะครับผม ผมก็ใส่คอมโบล้างบางเลยเพื่อสร้างความได้เปรียบในช่วงต้นเกม แล้วผมมีแผนว่าผมจะทำการบินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มึงบ้าปะเนี่ยพี่ชาย โอ้โหบินแม่งตึงเกินว่ะ เฮ้ย เฮ้ยผมแพ้นะเนี่ยทำเป็นเล่น โอ้โหผมรู้จุดอ่อนหนึ่งของทีมผมแล้วนั่นก็คือการบินนะ โอ้โหแพ้บ่อยจัด หรือว่าช่วงนี้บอทมันโหดวะทุกคน คือเกียร์เขาก็ไม่ได้ตึงมากนะ เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน เนี่ยเกียร์เขาก็ไม่ได้ตึงนะ เขาก็บ้านๆเหมือนผมเลยนะ ผมเนี่ยมีโดนสี่อันเลยอะ4อันเลยนะ ผมว่าบอทโหดว่ะวันเนี้ย ทรงและ ชิอง บอท โอ้ยกิน บอสมึสไม่มีอัพธาตุ อ่ะเดี๋ยวรอดู ทีมนี้ผมว่าผมสู้ไหวนะ แต่รอดูผมว่าผมแพ้แน่นอน เพราะบอทโหด ดักไว้ก่อนเลย ดักไว้ก่อน ผมใส่อะไรอะ ผมใส่อะไรวะ ผมลืม อ๋อ บิน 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 แต่เขามีการบิน ใส่ในอำเภอไปกว่าดีกว่าไหม ใส่ในอำเภอไปแล้วกัน ที่ในทีมผมเนี่ยขาดที่หนึ่งพอดีเลยนะ ก็คือใส่กันบิน หรือว่าอีกที่หนึ่งเนี่ยขาดที่หนึ่งเลย ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่ตัวอะไรนะ ก็ต้องรอดูเดือนหน้าว่าผมจะสุ่มได้ไหม แต่ผมเนี่ยมีแผนว่าจะเก็บตั๋ว ไปการันตีเดือนธันวาแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม คอมโบล้างบางไปก่อน ได้อยู่ได้อยู่ ดูเดนจีนะ กระโดดข้าม นี่อยู่นี่ละ ปั่นป่วน ปั่นป่วนฝั่งศัตรู ป่วนเยอะเลย โอ้โห เพิ่มพันมาแล้วว่ะ เพิ่มพันมาแล้วว่ะน้องๆ ต้องรีบปล่อยก่อนจะโดนเพิ่มพัน ยิงขีปนาวุธไป เซนคูผักแม่นจัด ขนาดผมไม่ได้ใส่โดนนะ ผมไม่มีโดน กระโดด กระโดด ไป มาดูกันว่า ตายกลางอากาศ เดนจีกู สุดยอด ยืนรับส้นตีนได้อยู่นะ ดูดิ พอได้ พอได้ โอ้โห บอสยิงข้ามหลัง มา โอ้โห เดนจียืนได้อยู่นะ โอ้โห ไม่น่าชมเลย ชมปุ๊บแม่งตายเลย ชิบหายแล้วทุกคน เข้าคอมโบยืนไกลว่ะ แพ้ว่ะ โอ้แพ้ ไหนบ้างผมว่าแล้วผมต้องแพ้ เพราะบอทแม่งโหด ทรงนี้ดูก็รู้เลยเนี่ย โอ้โห แล้วดูเพิ่มพันติดอย่างบ่อย เรียบร้อยฮะ จบเกมนี้ เราจบแล้ว เราแพ้แล้ว เฮ้ย โทษทีนะทุกคนเมื่อกี้สำหรับเสียงรบกวนนะ พอดีว่าบ้านผมก็ไม่ได้เก็บเสียงอะไรสักเท่าไหร่นะครับ มาตาสุดท้ายนะ คือโอ้โหวันนี้บอทมันโหดเกินไปปะวะ หรือเป็นเพราะว่าผมกากเองทุกคนบอกผมที ผมรู้สึกว่า ได้เดนจิมาไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> จริงว่าแล้วบอทแม่งโหดด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำอีกคลิปหนึ่งนะ เป็นคลิปดูทีมป้องกันเลย ดูซิว่า เดนจิเข้ามาเนี่ยมันจะเพิ่มแร่พันธุ์ได้โหดไหม หรือว่ามันจะกระโดดไปให้เขายิงข้ามหลังกลุ่มเรานะ คือแบบโอ้แต่คลิปนี้แม่งไม่ได้จริงว่ะ แม่งแบบบอทโหดเกินว่ะ บอทโหดหรือผมกากวะทุกคนคอมเมนต์ดิ แม่งงอมจัดเลย โอ้อันนี้ไม่น่าไหวนะ คอมโบแบบเกินตร่าน หาตัวแบบพอสูสีหน่อยดิ โอ้ ลีกเพชร3ตอนนี้ทำไมมันตึงกันอย่างงี้ โอ้โห ขอโทษครับพี่ เฮ้ย เดียดฟูจัดนะ แต่เรามีชิองนะครับทุกคน เดี๋ยวดูทรง เดี๋ยวดูนะทุกคน ผมแพ้อีก อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูเลยผมแพ้อีกอุ้ยแต่ทรงนี้แพ้ได้นะ เพราะว่าเขามีโดนเยอะนะ มีโดนเยอะมากเลย แม่งเอ้ยจะเสี่ยงดีป่าวะ แต่เขาไม่มีบอสมืดอะ แต่โดนเพิ่มพันไม่ตลกอะไม่เอาดีกว่า คือเพิ่มพันเนี่ยเหมือนมันกลับมาติดดีอะทุกคน หรือเป็นเพราะว่าผมบอทมันโหดวะ คือเมื่อกี้เห็นว่าแม่งติดเยอะมาก ติดแบบไม่ได้ผุดได้เกิดอะ ผมว่านะ เดี๋ยวผมไปอัปเกรด เฮ้ยทำไมกดตรงนี้ล่ะ ผมไปอัปเกรดบ้านหน่อยดีกว่า คือผมดองตังมาเยอะแล้วมาประมาณดองประมาณ1,000 ล้าน วันนี้เราจะมาซัดกันให้หมดเลย มา อีกอันหนึ่งผมว่าผมจะอัพ แร่แล้วกัน สัก200 ล้าน มา ดูดิ มันจะโหดขึ้นไหม มา ไหนขอดูทีมหน่อย มีทีมอะไรน่าโดน น่าโดนไหม ก็ต้องคัดนิดนึง คัดแบบว่า ตัวเก่าๆ พอสู้ได้ อัพน้อยๆ อัพธาตุน้อยๆเนี่ยแบบนี้ผมว่าผมสู้ได้อยู่ ฮะ เลื่อย เอาดี ไอ้เหี้ยพี่ชายตึกจัด อ่ะ มาลองดูแล้วกันนะ ทีมนี้ มีอนูบิสแม็ก แต่ว่าเรามีบอสมืดยิงได้นะ มาดูกัน ไอเดนจีกูให้โอกาสมึงอีกรอบนะ ไม่งั้นกูจะปลดมึง และให้กินมาอยู่ทีม A เหมือนเดิมนะ มา เรามาเริ่มลำกันเลยครับทุกคน มันเลงเพลงรักนะเรียบร้อยครับผม ดูหลังดูหลังนะยิงข้ามหลัง แม่งหยุดห้าเริ่มมาแล้วว่ะ ยิงข้ามหลังโบ๊ะ เดนจิเดนจิเดนจิ หลบได้หลบได้หลบตันกินได้นะ นี่หลบได้หลบได้หลบ50นะเนี่ย อ้าวเรื่องฮะ โอ้ยลืมปล่อยบอสมืด ดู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 กระโดด โอเคสู้ได้ สู้ได้อยู่แล้วผมพัดกลับเลยนะให้อมตะเขาใช้อย่างไร้ค่าไร้ความหมายแล้วยิงขีปนาวุธไปอีกรอบหนึ่ง reset กันใหม่ ตอนนี้จังหวะชุลมุนครับผม ตายกันเป็นเบื่อฮะ ชิโองกับบอสมืดร่วมกันยิงประสาน แพนกวินจักรพรรดิยิงแล้วก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่เดจิผมก็ยังยืนได้อยู่นะ แต่ว่า โดนสตันง่ายไปหน่อย คือโอ้ยผมมองมันทีไรอ่ะมันยืนนิ่งทุกทีเลยว่ะเดนจิ โอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูบันทึกกันก่อน เล่นมาประมาณ17นาทีเนาะ ชนะ เล่น5แพ้3อ่ะ มันดีป่าววะ หรือว่าบอทโหดทุกคน ช่วยคอมเมนต์มาทีว่าสภาพแบบนี้บอทโหดหรือเปล่า คือโดนยับยับเลยอ่ะมีโดนไม่มีโดนเอากูหมดเลยอ่ะอยู่ๆก็ปล่อยตัวมาเต็มไปหมด ก็คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะเดนจิ ใครจะปั้นก็คิดดูดีๆนะครับผมว่ามีเกียร์รถแร่เยอะหรือเปล่า ถ้ามีไม่เยอะเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ปั้นสักเท่าไหร่นะไปปั้นตัวอื่นก่อนดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ละกันนะสำหรับเจ้าเดนจินะครับผมก็ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย